สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมฆลอยคล้ายรูปปั้นไก่ เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งเมื่อผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการประกอบพิธีเททองมีประชาชนจำนวนมากแต่งขาวเข้าร่วมพิธีอย่างคึกคักขณะที่วัดเจดีย์มีการวางมาตรการป้องกันตั้งจุดตรวจจุดวัดบริการเจลล้างมือตามจุดต่างๆและกำหนดจุดประชาชนร่วมพิธีมีการเว้นระยะห่างตามมาตรการส่วนที่วัดเจดีย์ยังคงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรแก้บนไอ้ไข่หรือตาไข่คึกคักตลอดทั้งวันส่วนใหญ่จะนำสิ่งของบูชาแก้บนทั้งรูปปั้นไก่ชุดทหารน้ำแดงและที่ขาดไม่ได้คือประทัดเพื่อจุดแก้บนถวายไอ้ไข่ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าหลังเสร็จสิ้นพิธีเททองช่วงเย็นพบว่าบนท้องฟ้าหลังอุโบสถหลังใหม่ภายในวัดเจดีย์เกิดปรากฏการณ์เมฆบนท้องฟ้าก่อตัวเหนืออุโบสถลักษณะคล้ายรูปปั้นไก่ตรวจสอบพบลักษณะของก้อนเมฆดังกล่าวคล้ายรูปปั้นไก่ประกอบด้วยส่วนหัวส่วนหางและส่วนเท้าที่มีลักษณะรวมๆแล้วคล้ายกับรูปปั้นไก่สิ่งของแก้บนที่ไอ้ไข่ชื่นชอบถือเป็นสัญลักษณ์ของวัดเจดีย์ที่ถูกวางเรียงรายรอบๆทั่วบริเวณวัดรวมแล้วหลายแสนตัวหลังเมฆบนท้องฟ้าปรากฏบนท้องฟ้าหลังอุโบสถสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากต่างถ่ายภาพถ่ายคลิปไว้ในโทรศัพท์เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอภินิหารของไอ้ไข่หรือตาไข่เหมือนคนประทัดแก้บนที่ปรากฏเป็นรูปปั้นไก่ก่อนหน้านี้ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ